ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์นิวัฒน์งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ วิ่งรูด หนึ่ง กับ เก้า ฟัน เก้า เจาะ หนึ่ง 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 หก หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หก และ เก้า เจ็ด ตัวเน้น เก้า ห้า ชุด สาม ตัว เก้า หนึ่ง ห้า และ ศูนย์ เก้า ห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ